สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่ชอบงานวาดภาพนะคะพอดีจะมีเล่าวันนี้ให้ฟังค่ะว่าไม่ได้เปิดเมลมาหลายวันเราก็จะเห็นว่า อีเมลจากที่เราลงภาพวาด NFT ในเว็บไซต์ของ crypto.com นะคะตอนนี้คือขายได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ สำหรับตัวที่ขายออกในวันนี้ก็จะเป็นตัวภาพวาดน้องสิงโตนะคะเราตั้งราคาไว้ที่3เหรียญค่ะเรามาดูหน้าตากันค่ะว่าภาพที่เราขายออกนี้หน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ยค่ะคือหน้าตาของเขาเป็นหนุ่มสิงโตนะคะเราตั้งชื่อว่าเขาเป็นหนุ่มสิงโตที่เขาเซ็กซี่นิดนึงค่ะเป็น number ที่67นะคะตัวนี้ก็วาดตามจินตนาการของเราค่ะแล้วก็ใช้ทำลูกเล่นให้เป็นคล้ายๆบัตรเรืองแสงนะคะซึ่งก็เจ้าของภาพเขาก็คงชอบอะค่ะเขาก็เลยซื้อไปตัวนี้เราตั้งราคาไม่แพงค่ะเราตั้งราคาแค่3เหรียญเองค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจที่ว่าหัดวาดภาพแล้วนะคะแล้วก็อยากมีรายได้จากการวาดภาพ ถ้าเกิดอยากที่จะส่งงานขายในเว็บไซต์ crypto.com นี้นะคะก็เพื่อนๆก็ทักคอมเมนต์ก็มาได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ